มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊งอิ๊งค์ตอบแล้วข่าวลือทักษิณได้รับอภัยโทษ ห้า ธันวาคมนี้ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับความคืบหน้ากรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ และวันนี้ครบ หนึ่งร้อย วันพอดีในการรักษาตัวนอกเรือนจำนั้น ล่าสุดนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นบุตรสาวของนายทักษิณยืนยันถึงกรณีดังกล่าวว่า นายทักษิณยังอยู่ระหว่างการพักฟื้นที่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าว ว่านายทักษิณจะได้รับพระราชทานอภัยโทษในวันที่ ห้า ธันวาคมนั้น โดยนางสาวแพทองธารปฏิเสธว่ายังไม่ได้ยินอย่างนั้น ก่อนที่จะเดินเข้าประชุมคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เพื่อทำหน้าที่ประธานการประชุมทันที อุ๊งอิ๊งค์ตอบแล้วข่าวลือทักษิณได้รับอภัยโทษ ห้า ธันวาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ